โรงเรียนชุมชนโพนงามโพนสวาง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนชุมชนโพนงามโพนสวาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง บ้านโพนงาม ตำบลโพนงาม อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ภายใต้การบริหารงานโดยนางพัฒนารินทองบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนโพนงามโพนสว่าง โดยมีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบแปด คน ปัจจุบันในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสิบแปด คน การดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการมีดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนได้มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน ตามโครงการของห้องเรียนสีขาว มีการประเมินห้องเรียนสีขาว และมอบเกียรติบัตรให้กับห้องเรียนที่มีผลงานดีเด่น ทางโรงเรียนได้มีการจัดทำประกาศสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการสร้างบรรยากาศให้โรงเรียน ให้นักเรียนเกิดความตระหนัก โดยมีการติดป้ายประกาศเขตปลอดบุหรี่ ตามอาคารเรียนและอาคารประกอบต่างๆ จัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด มีการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมกีฬาสีภายใน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ให้ห่างไกลจากยาเสพติด สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนมีการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล และออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อพูดคุย สอบถามผู้ปกครอง รับทราบถึงข้อมูลปัญหาด้านต่างๆของนักเรียน นำไปสู่การคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง เพื่อตรวจหาสารเสพติด หากพบจะดำเนินการส่งต่อให้กับหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขต่อไป และติดตามผลการรักษาของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง โรงเรียนมีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในระบบ ซี เอ ที เอ เอส สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนดำเนินการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนได้เข้ามาขอคำแนะนำ และปรึกษาปัญหาด้านต่างๆ โรงเรียนมีนโยบายช่วยเหลือนักเรียนที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ที่เป็นกลุ่มเสี่ยง โดยใช้กระบวนการงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประสานขอคำแนะนำและความช่วยเหลือจากหน่วยงานสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ในกรณีที่มีการส่งต่อ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาไม่พบว่ามีนักเรียนกลุ่มเสี่ยง สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนมีการจัดตั้งตู้เสมารักษ์เพื่อรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด บุหรี่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท และมีการจัดตั้งชมรมเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนแสดงความคิดเห็น ร่วมกันแก้ปัญหาและห่างไกลยาเสพติด ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการจัดทำประกาศสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดตั้งคำสั่งแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากร ปฏิบัติหน้าที่ในโครงการโรงเรียนสีขาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดทำ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย และดำเนินงานตามแผนงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว บูรณาการบริหารกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลต่อหน่วยงานต้นสังกัดที่เกี่ยวข้อง ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่สี่ติดต่อกัน รางวัลโรงเรียนอีโคสคูลระดับต้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมนวัตกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาระดับภูมิภาค รางวัลถอดบทเรียน Best Practice ผู้บริหารสถานศึกษา ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ระดับภูมิภาค เป็นตัวแทนนำเสนอ To be Number One ระดับจังหวัด โดยได้นำนวัตกรรมส่งเสริมวิชาการ พัฒนาด้านทักษะชีวิต ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้ทีมโมเดล มาปรับใช้ในกระบวนการดำเนินงาน เพื่อปลูกฝังคุณธรรมให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันในการป้องกันปัญหายาเสพติด จากผลการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนชุมชนโพนงามโพนสวาง ส่งผลให้นักเรียนเติบโตเป็นคนดีคนเก่ง มีความสุข มีภูมิคุ้มกัน เห็นคุณค่าตนเอง เป็นบุคคลที่สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความปลอดภัยในทุกด้าน ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาประเมินอย่างเป็นกัลยาณมิตร ให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ เพื่อพัฒนาให้โรงเรียนมีคุณภาพต่อไป